ก็สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวเรื่องการซื้อของออนไลน์ทองปลอมนะครับ ผมก็มือลั่นไปหนึ่งอัน แต่นี้ไม่ใช่เจ้านั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะอันนี้เป็นของเซินเจิ้นนะครับผม เราจะมารีวิวทองกัน แต่ผมก็ไม่เคยขายนะเพราะที่แรกผมจะซื้อเป็นของขวัญให้กับแฟน ในวันอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่วันเกิดหรอก แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเลิกกันไปแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อก็ของขวัญก็เลยเก็บไว้ ก็เลยซื้อไว้เฉยๆนะครับ เขาให้มาพร้อมกับใบ cer อ่ะโอเค อันนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีใบ cer ด้วย มันก็จะเป็นใบพวกภาษาจีนภาษาอังกฤษ มาเดี๋ยวเราจะมารีวิว มันก็จะมีกล่องดำๆเอ้ยแดงๆสวยๆนะครับผม ข้างในก็ไม่มีอะไรโบเบนะครับ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็เป็นกระปุกนี้นะครับผม แล้วเราก็จะมาเปิดกันดูเลยว่ามันเป็นอะไรแชน อ้าวพังวะ ยังไม่ได้เปิดนานพังทั้งนั้น หรือว่ากูเปิดผิดวะ ผิดด้าน อ๋อ เปิดผิดด้าน กูเปิดผิดด้านเอง มันก็จะมีใบอันนี้ เขาบอกเขาให้มาบอกว่าใบรับประกันทอง มันก็คือเป็นทอง K ทอง 18K ตอนซื้อมานะครับ เป็นซื้อของออนไลน์ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแท้ไม่แท้หรือว่าอะไร ก็เห็นว่าสวยดี แต่ก็คงคิดว่าคงขายไม่ได้ราคาหรอก ผมก็เลยจัดมานะครับผม แล้วทีนี้ผมก็เลยมาดู เดี๋ยวผมจะมาลองแกะดู ที่ผมชอบก็คือลายมิกกี้เมาส์ เอ๊ะ ทำไมมันติดหนักวะ ตอนที่กูใส่มันไม่ติดขนาดนี้ โอเค นี่นะครับ คือน้ำหนักมันคิดว่าน่าจะประมาณ มันเป็นทอง 18K ซึ่งถ้าเอาไปขายไม่ได้ราคาซื้อเป็นของฝากสวยงามนะครับผมแบบประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูในอันนี้ อันไม่รู้ว่าอันไหนมัน 18K เป็นเส้นหรือว่าเป็นจี้หรือเป็นอะไร คือผมก็ลืมไปแล้ว นานเพราะว่าผมซื้อแต่ที่รู้ๆคือตรงนี้นะครับผม คือมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าสีมันลอกแล้วนะครับท่านคุณผู้ชม สีมันลอกจริงๆนะครับผมคุณผู้ชม ซึ่งอะไรวะ มันก็ไม่คงจะไม่แท้เท่าไหร่แหละ เพราะว่าถ้าทองจริงสีมันก็คงจะไม่ลอกหรอก ตอนซื้อมาไม่ลอกนะ แต่ตอนมาเปิดดู ไอเขาบอกว่าทองเก๊ทองปลอมอะไรทั้งหลายนะครับคุณผู้ชมนะครับผม คือพอมาเปิดดูก็ตกใจนะครับผม ตกกระจายว่าสีมันลอก แต่เส้นก็ยังคงเงางามอยู่นะครับ เส้นมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ทีนี้ก็เมื่อกี้สายมันหลุดนะ เราก็ต้องมาเสียบสายให้มันดูสวยงามสง่างาม โอเค แต่ว่าผมก็ซื้อเก็บไว้เพื่อความสวยงามในตัวของผมเอง โดยที่ผมไม่ได้ให้ใครนะครับผมตอนนี้ แต่ก็ให้ได้เต็มที่ก็คือพวกเด็กๆทั้งหลายนะครับผม รับขวัญหลานอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่ามันก็ถ้าขายได้ก็น่าจะ1,000 กว่าบาท ตอนนั้นซื้อมาประมาณทองประมาณหมื่น 18,000เกือบ20,000มั้ง อันนี้ซื้อมาประมาณ เกือบพันหรือ1,200เนี่ยแหละ เกือบพันหรือ1,200จำไม่ได้มันนานนานเพราะว่ามันมีค่าส่ง ไปซะแล้วหลุดง่าย สงสัยจะทองปลอมนะครับผม จะชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทองปลอม อย่าบุกเข้ามาจี้ปล้นทองผมนะครับ ถ้าเกิดมาแทงผมตายเพราะชิงทองปลอมเนี่ย ผมจะรู้สึกอับอายมากเลยตายไปก็คงจะคิดหนักมากเลยนะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน